ลองนึกภาพว่าวันหนึ่งสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ขนยาว และมีขนหายไปหมด มนุษย์ก็หายไปเช่นกัน และตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรนอกจากจุลินทรีย์ จะเกิดอะไรขึ้นกับโลก จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนจะกลับมาอีกครั้ง และพวกมันจะเป็นยังไง เอาล่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกจุลินทรีย์ จุลินทรีย์เป็นส่วนประกอบที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต มีขนาดเล็กมากจนคุณไม่สามารถมองเห็นได้โดยไม่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ ในโลกที่น่าอัศจรรย์ใบนี้ มีจุลินทรีย์อยู่สามกลุ่มหลัก ได้แก่แบคทีเรีย อาร์เคีย และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว แบคทีเรียมีอยู่ทุกที่ ตั้งแต่ในอากาศไปจนถึงในอาหารของคุณ แบคทีเรียบางชนิดเป็นเพื่อนที่ดีที่ช่วยเราย่อยอาหาร และทำให้โยเกิร์ตมีรสชาติอร่อยด้วย แต่บางชนิดก็ซุกซนและทำให้เกิดการติดเชื้อได้ อาร์เคียเป็นนักสำรวจที่แข็งแกร่งในโลกขนาดเล็กนี้ มันเป็นจุลินทรีย์ที่บ้าระห่ำ และมันแสดงให้เราเห็นว่าชีวิตสามารถอยู่รอดได้ในสภาวะที่โหดที่สุด ตัวอย่างเช่น พวกมันสามารถเติบโตได้ในบ่อน้ำพุร้อนจัด แม้ในอุณหภูมิที่ร้อนจัดอย่างไม่น่าเชื่อ พวกมันบางส่วนก็อยู่ในภูเขาไฟได้ พวกมันยังรู้สึกสบายดีในอากาศหนาวเย็นอีกด้วย แบคทีเรียบางชนิดอาจอยู่ได้แม้ในบริเวณที่เป็นน้ำแข็ง เช่นอาร์กติกและแอนตาร์กติกา และพวกมันช่วยทำลายสิ่งต่างๆ เช่นพืชและซากสัตว์ที่ถูกแช่แข็ง มันเป็นทีมทำความสะอาดธรรมชาติ โดยเปลี่ยนซากต่างๆให้มีประโยชน์ หรือจะจินตนาการถึงความมืดของมหาสมุทร ซึ่งแสงแดดส่องไปไม่ถึง แล้วเราจะเจอใครที่นั่นล่ะ จุลินทรีย์อีกแล้ว ที่สร้างอาหารจากสารเคมีแปลกๆในน้ำ และพวกมันอาศัยอยู่ภายในตัวคุณด้วย คุณคือปาร์ตี้จุลินทรีย์เดินได้ ลำไส้ของคุณคือบ้านที่สะดวกสบายของแบคทีเรียหลายล้านล้านตัวที่ช่วยคุณย่อยอาหาร และรักษาสุขภาพให้แข็งแรง และสุดท้าย สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว พวกมันอาจมีลักษณะคล้ายพืช ทำอาหารเองผ่านการสังเคราะห์แสง หรือคล้ายสัตว์ ออกล่าเพื่อหาอาหารมื้อถัดไป สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบางชนิดถึงกับรวมตัวกัน เพื่อสร้างอาณานิคมที่ทำงานร่วมกันหรือสร้างโครงสร้างที่ซับซ้อน จุลินทรีย์เหล่านี้เป็นรากฐานของสิ่งมีชีวิต ในตอนแรกไม่มีอะไรนอกจากจุลินทรีย์บนโลก พวกมันแค่ออกไปเที่ยวและใช้ชีวิตที่เรียบง่าย แต่เวลาก็เดินต่อไป และยิ่งผ่านไปหลายปีก็ยิ่งพัฒนามากขึ้น พวกมันเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย บางครั้งก็ได้รับความสามารถพิเศษบางอย่าง และส่งต่อความสามารถเหล่านี้ให้กับลูกๆของพวกมัน รุ่นต่างๆมาแล้วก็ไป และการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จุลินทรีย์มีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ และหลังจากผ่านไปหลายพันล้านปี และล้านล้านการเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นสิ่งที่น่าทึ่งพอๆกับสัตว์ พืช และผู้คนบนโลกทุกวันนี้ มันเป็นกระบวนการที่ยาวนานมาก เราลองมาดูกันตอนนี้เลย เช่น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกสมัยใหม่ของเรา ยกเว้นจุลินทรีย์กลุ่มแรกหายไป ถ้าไม่มีความเร่งรีบและความวุ่นวายของชีวิต โลกก็จะสงบอย่างน่าขนลุก ถนนที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนและสัตว์ต่างๆ บัดนี้กลับว่างเปล่าและเงียบสงบ อาคารและเมืองต่างๆ จะตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว เหมือนเป็นโลกที่โดดเดี่ยวและเงียบสงบ อย่างแรกเราจะเกิดการหยุดชะงักครั้งใหญ่ของห่วงโซ่อาหาร หากไม่มีพืช สัตว์กินพืช และสัตว์กินเนื้อ ห่วงโซ่อาหารและความซับซ้อนที่ทำให้มีชีวิตก็จะพังทลายลง โลกของเราคงไม่วุ่นวายและมีชีวิตชีวาขนาดนี้ จุลินทรีย์ตัวจิ๋วนั้นเจ๋ง แต่พวกมันไม่สามารถสร้างงานปาร์ตี้ที่คึกคักแบบที่เราทุกคนชอบได้ จำได้ไหมที่เราพูดว่าจุลินทรีย์มักจะกินซากสัตว์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เหมือนที่คุณกินเค้กและเปลี่ยนมันให้เป็นพลังงาน พวกมันจะเปลี่ยนชิ้นส่วนเหล่านี้ให้เป็นสารอาหารที่โลกชอบ แต่ตอนนี้หากไม่มีสัตว์และพืชขนาดใหญ่ ก็คงไม่เหลือเค้กมากนัก จุลินทรีย์ยังคงทำงานหนัก แต่วิวัฒนาการของพวกมันจะช้าลงอย่างมาก ตอนนี้คุณอาจคิดว่าหากไม่มีพืช เราก็จะไม่มีออกซิเจน แต่นี่ไม่เป็นความจริง ในความเป็นจริงแล้ว ต้นไม้ผลิตออกซิเจนบนโลกได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วใครล่ะที่ช่วยให้เราหายใจได้จริง แพลงก์ตอนจากสปันจ์บ๊อบ แต่จริงๆแล้วมันคือแพลงก์ตอนในมหาสมุทร โดยเฉพาะแพลงก์ตอนพืช ซึ่งมีหน้าที่ผลิตออกซิเจนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับโลก แพลงก์ตอนพืชถือเป็นจุลินทรีย์ พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขนาดเล็ก หรือลอยอยู่ในมหาสมุทรเพื่อควบคุมแสงแดด ดังนั้นหากพืชและสัตว์บกทั้งหมดหายไป แพลงก์ตอนในมหาสมุทรจะยังคงผลิตออกซิเจนผ่านการสังเคราะห์แสงต่อไป พวกมันจะมีความจำเป็นมากขึ้นในการรักษาบรรยากาศที่ใช้หายใจได้ แม้ตอนนี้พวกมันจะต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ คุณรู้ไหมว่าสัตว์ใหญ่ เช่นวาฬและปลา มักจะให้สารอาหารแก่มหาสมุทร มันเป็นอาหารจากพืชที่แพลงก์ตอนพืชจำเป็นจะต้องใช้ในการเจริญเติบโต หากไม่มีสัตว์ใหญ่ สารอาหารเหล่านี้ก็อาจจะน้อยลง แพลงก์ตอนพืชอาจจะไม่เติบโตเช่นกัน และเนื่องจากพวกมันเป็นจุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารในทะเล มันอาจมีผลกระทบแบบโดมิโนต่อห่วงโซ่อาหารในทะเลทั้งหมด นอกจากนี้เมื่อพืชน้อยลงก็สร้างออกซิเจนน้อยลง และคาร์บอนไดออกไซด์ก็เริ่มเกาะติดมากขึ้น ความสมดุลของก๊าซในอากาศจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย และเมื่อสมดุลอาจส่งผลต่อสภาพอากาศได้ อุณหภูมิของโลกและวิธีการเคลื่อนที่ของลมก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน นอกจากนี้คาร์บอนไดออกไซด์ที่มากเกินไปอาจทำให้อากาศรู้สึกอับชื้นได้ ต่อไป สัตว์ต่างๆ เช่น ตัวตุ่น มด และหนอน ในฐานะวิศวกรของธรรมชาติ พวกมันจะขุดอุโมงค์ โพรง และบ้านในพื้นดิน เมื่อสัตว์เหล่านี้ขุดและเคลื่อนที่ พวกมันกำลังช่วยดินจริงๆ พวกมันจะผสมดิน และสร้างทางให้อากาศและน้ำเดินทางผ่านไปได้ เหมือนพวกมันกำลังเขย่าดินเพื่อให้ดินแข็งแรง ดังนั้นหากไม่มีวิศวกรด้านสัตว์ ดินอาจจะแน่นขึ้นเรื่อยๆ น้ำฝนก็ไม่สามารถซึมลงดินไปได้ เมื่อพวกมันหมดไป สารอาหารจะไม่แพร่กระจายมากนัก และดินอาจสูญเสียความสมบูรณ์ไป ดังนั้น ระบบนิเวศใต้ดินทั้งหมดอาจมีความสะดวกสบายน้อยลง และคับแคบมากขึ้น แต่คำถามที่น่าสนใจที่สุดคือ จะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ทั้งหมด ผู้คนจะหายไป แต่สิ่งปลูกสร้างยังคงอยู่ มาดูกันว่าสิ่งนี้จะส่งผลต่อการพัฒนาของจุลินทรีย์บนโลกได้อย่างไร สิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นต้องมีการดูแลอย่างเหมาะสม ดังนั้นหากไม่มีคนอยู่อีกต่อไป สิ่งเหล่านี้จะถูกทำลายอย่างรวดเร็ว จุลินทรีย์สามารถเติบโตบนพื้นผิวได้ และเมื่อเวลาผ่านไป พวกมันจะเริ่มปกคลุมอาคาร ถนน และโครงสร้างต่างๆ มันอาจไม่สามารถมองเห็นได้ในทันที แต่เมื่อให้เวลาเพียงพอ คุณจะเห็นชั้นจุลินทรีย์บางๆเจริญเติบโต ธรรมชาติเป็นสิ่งที่ทรงพลัง อาคารที่ครั้งหนึ่งเคยมีมนุษย์คอยดูแล บัดนี้ต้องเผชิญกับสภาพอากาศต่างๆ ลม ฝน แสงอาทิตย์ และหิมะ ล้วนทำลายทุกสิ่งที่เราเคยสร้างมา และสถานที่บางแห่งบนโลกมีสภาพอากาศเลวร้ายมาก ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนที่ร้อนจัด ฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ หรือพายุที่บ้าคลั่ง ในพื้นที่เหล่านี้ อาคารและเมืองอาจจะพังเร็วขึ้นอีก จุลินทรีย์ก็มีส่วนทำให้เกิดสิ่งนี้ เนื่องจากบางชนิดผลิตกรดที่สลายวัสดุได้ รอยแตกอาจปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ และวัสดุเช่นคอนกรีตและไม้อาจอ่อนแอลง มนุษย์ประเมินค่าพลังของตนสูงเกินไป เมื่อเราเรียกตัวเองว่าราชาแห่งธรรมชาติ ถ้าเราหายไป ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่พันปี มันก็แทบจะไม่เหลือร่องรอยของอารยธรรมมนุษย์เลย มันจะเหมือนกับว่าเราไม่เคยมีตัวตนมาก่อน แต่ไม่ว่าในกรณีใด เหตุการณ์นี้จะเป็นโอกาสสำหรับจุลินทรีย์ในการพัฒนารูปแบบใหม่จริงๆ เมื่อไม่มีอะไรมารบกวน พวกมันมีอิสระในการสำรวจและปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม บางสถานที่อาจมีความท้าทายมากขึ้น ในขณะที่บางแห่งอาจจะไม่ยาก จุลินทรีย์แพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว บางครั้งใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที วิวัฒนาการที่รวดเร็วนี้อาจนำไปสู่การเกิดขึ้นของจุลินทรีย์สายพันธุ์ใหม่ จุลินทรีย์จะทำให้โลกกลับมาใหม่ได้ไหม ได้แน่นอน เมื่อเวลาผ่านไป สัตว์และพืชชนิดใหม่ๆจะเริ่มปรากฏขึ้น เหมือนเป็น Butterfly Effect การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆจะนำไปสู่ชีวิตรูปแบบใหม่อย่างแท้จริง และบางทีอาจมีมนุษย์ประเภทใหม่ด้วย ไม่ว่ากรณีใด จุลินทรีย์ที่พัฒนาอย่างรวดเร็วเหล่านี้สามารถเปลี่ยนวิธีการทำงานของระบบนิเวศได้ พวกมันจะตอบโต้กันด้วยวิธีใหม่ๆ ทำให้เกิดความสัมพันธ์และวงโคจรที่ซับซ้อน ความสมดุลของชีวิตบนโลกอาจแตกต่างอย่างมากจากสิ่งที่เรารู้จักในปัจจุบัน มันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร คุณลองจินตนาการได้เต็มที่เลย